มยุราครบสูตร
สนับสนุนโดย ข้าวหอมมะลิพร้อมทานตราซีพีมาตรฐานใหม่ของการกินข้าว อุ่นอร่อยได้ใน1 นาที ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม อร่อยคู่ครัวไทย ยูราพิงคิชไวท์ 3 in 1 เพื่อผิวหน้าเนียนกระจ่างใส
น้องจะเข้าครัวแล้ว เดี๋ยวน้องจะโชว์เมนูต้มโค้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนเมนูนี้ค่ะผอ.แสงชัยชอบ
อ๋อท่านผอชอบใช่ไหมโอ้โหนี่
ใช่ค่ะเป็นที่มา
พูดแล้วนึกถึงท่านเลยดิฉันทัน
ค่ะ
อสมทนะเพราะฉะนั้นใจีดีใช่เป็นคนน่ารักนะคะหน้าใสๆเอางี้เดี๋ยวจะไปทำต้มโคล้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนไปเลยค่ะ
เขาว่าใจด ปลาสลิดใบมะขามอ่อน ได้เวลามาดูการปรุงเมนูต้มโค้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนนะคะซึ่งคนที่จะปรุงเมนูนี้ก็คือป้าแป๊วนะคะหรือว่าคุณป้าอมพรรัตน์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าแป๊วขออนุญาตเรียกป้าแป๊วเนาะ
ค่ะ
ค่ะป้าแป๊วค่ะเรามีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะสำหรับเมนูนี้
น้ำสต๊อกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็ดฟาง
เห็ดฟางนะคะ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูนะคะ
ตำนะคะ แล้วก็
นี่พริกขี้หนูตำ
น้ำมะขามเปียก มีน้ำปลา น้ำมะนาว
ค่ะ
น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็พริกขี้หนูทอดค่ะ ปลาสลิดทอด ใบมะขามอ่อน
ขั้นแรกเราทำอะไรก่อนคะป้าแป๊ว
ก็ใส่น้ำสต๊อกนะคะ ปิดให้เดือดสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะในระหว่างนี้เราก็จะหยิบ ตะไคร้นะคะ
สมุนไพรเนี่ยนะคะ
ใบมะกรูดนะคะ
ค่ะ แล้วก็ใบ ผักชีใบยาวด้วยนะคะ
ผักชีใบยาวใส่ลงไปหอมแดงค่ะ
ค่ะ หอมแดงข่านะคะ
ตามด้วย
น้ำมะขามเปียกนะคะ ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่พร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ เห็ดฟางนะคะ
ค่ะ พริกลงไปเลยนะคะ
ค่ะ
พริก เราก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ
น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ
น้ำปลาค่ะ
น้ำมะนาวค่ะ
ค่ะ
เราก็ใส่ลงไปกับสมุนไพรที่เราใส่ลงไปแล้วปลาสลิดนะคะ
เราจะใส่ปลาสลิดค่ะ
ที่เราทอดกรอบไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็พริกนะคะ
ค่ะพริกทอด
ค่ะ ใบกะเพราค่ะ
ค่ะ
ใบกะเพรานะคะ แล้วก็ใบมะขามอ่อน
ค่ะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ตัวชูโรงนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไป
ค่ะเป็นเซตที่ 3
พอค่ะใส่หม้อได้เลย
เสร็จแล้วค่ะต้มโค้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนนะคะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยกว่า 50 ปี
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจทำก็แวะไปชิมก็แล้วกันนะคะสำหรับต้มโคล้งปลาสลิดใบมะขามอ่อนดูโบราณโบราณแต่ว่าอร่อยเด็ดใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะบอกทริคนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเขาใช้ความเปรี้ยวจากใบมะขามนะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรของโบราณ
โบราณมากนะคะก็แวะไปชิมกันมีอาหารอร่อยเยอะแยะเลยอยู่ตรงไหนอ่ะอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ สำหรับร้านอาหารบ้านวัชราชัยนี้นะคะติดกับวัดกษัตรานะคะอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมไปด้วย
แวะไปชิมกันนะคะต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะและต้องขอบคุณสถานที่ที่นี่ร้านหญิงเดียวโฮมเมดสาขาเกษตรนวมินทร์บอกเลยว่า
ค่ะ
อร่อยมาก ขนมอร่อยมากดิฉันประทับใจ
น่ารักมากในนี้ร้านน่ารักเชียร์น้องชอบ
นะคะ วันนี้ อิ่มเอมปลื้มปริ่มพุงปลิ้นไปมานะคะ
ค่ะ
คงจะต้องหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ววันอังคาร
ค่ะ
เวลาเดิมช่อง 5 เราพบกันที่นี่กับรายการมยุราครบสูตรูนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะ
ค่ะ มยุราครบส ตร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ